เมือง แต่ในส่วนของประวัติศาสตร์แท้จริงไทม์ไลน์จะอยู่ห้องนู้น เพราะว่าผมของงบจังหวัด แล้วก็อบจเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกๆคน
ทำ ไทม์ไลน์อยู่ห้องนู้น ดังนั้น
ก่อนอื่นนะคะ
การเข้าไปสู่ห้องนู้นเนี่ย เหมือนตัวเราอ่ะอยู่ในเหตุการณ์จริงเพราะผมพยายามออกแบบนิทรรศการเนี่ยให้เป็นเหมือนเราคือหนึ่งในผู้อพยพ
ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนมาชม
ขอเชิญเลยครับ เดี๋ยวจะมี
และมาฟังคำบรรยายประวัติศาสตร์ ชาติไทยนะคะ ที่นานมาแล้วค่ะ ค่ายบางระจันค่ะ ค่ายบางระจันนะคะ อยู่อำเภอ บางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ มาฟังคำบรรยายเรื่องเล่า ที่เป็นเรื่องจริงแล้วก็นานมาแล้วค่ะ วีรชน คนบางระจันค่ะ ที่มีการทำศึกสงคราม กับพม่าค่ะ พาเพื่อนๆมาชม แล้วก็มาฟังคำบรรยายนะคะ มีการแต่งตัวย้อนยุค ในสมัยนั้นมาให้ชมด้วยค่ะ
เราเสียกรุง 2,310 เพราะฉะนั้นเราย้อนไปประมาณ 240 ถึง 250 ปี
ก่อนนานมาแล้วนะคะ ประเทศพม่ากับ สยามไทยเรานี่แหละค่ะทำศึกสงครามกันค่ะ
แต่ที่เขาเปิดไฟให้สว่างจริงๆมันจะสลัวสลัว
ถึงได้มี เรื่องเล่าเป็นประวัติศาสตร์มาจนทุกวันนี้ค่ะ ขอสดุดี วีรชน คนบางระจันด้วยนะคะ พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะ นำภาพทั่วๆไปมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ คลิปนี้ต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ